สมาชิกทั้งหมด 80 กว่าคนนะคะ ส่วนมากตอนเย็นๆนะคะ พวกเราจะออกกำลังกายแบบบาสโลปเพราะเราดูหน้าแล้วนะคะ ออกกำลังกายแบบแอโรบิกเราไม่ไหวอะค่ะ เพราะหน้าตาเราก็สรุปแล้วตรงนี้ก็ประมาณไม่ใช่อายุอะ อายุเป็นพันเลยนะถ้าพูดจริงๆนะ ค่ะ ค่ะสาว3,000 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชมรมของเฉลิมศรีบาสโลบนะคะเราเปิดเป็นชมรมที่เราออกกำลังกายกันตอนเย็นๆนะคะ ช่วงเวลา5 โมงนะคะสด ลง YouTube ด้วยนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ เฉลิมศรีบาสโลบค่ะ ใน YouTube ค่ะ ค่ะ จะให้พูดอะไรอีกคะ ตอนนี้นะคะขอคะแนนจากคณะกรรมการด้วยนะคะ ปีที่แล้วเราไปประกวดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ปีนี้คิดว่าจะมาแก้ตัวค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถือว่าติดตามได้ในช่อง YouTube นะคะ เฉลิมศรีบาสโลบนะคะ มีสมาชิกถึง 80 หนูว่าปีหน้าน่าจะเพิ่มขึ้นเนาะถ้าชุดนี้ยังอยู่นะอยู่คู่กับพวกเรานะคะ ช่วยกันทำจิตอาสาเพื่อสังคม เพื่อสุขภาพของทุกคนขอบคุณค่ะ ค่ะ
ไอ้ด้านตบมือหน่อยสิตบมือหน่อยสิ FC ติดตามเลยค่ะ FC ตบมือ FC ดับเรือ FC FC เดี๋ยวพาไปกินไก่